เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพู องค์ประกอบของฮวงจุ้ยเลขที่บ้านจัดอย่างไรให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยรุ่งเรืองและความรักมั่นคง ท่านผู้ชมครับฮวงจุ้ยเลขที่บ้านคือวิชาที่ว่าด้วยการออกแบบ ตกแต่งจัดวางบ้านอาคารสถานที่ให้สอดคล้องตามพลังความหมายของเลขที่ กระบวนการทำนายวิเคราะห์เพื่อจัดวางนะครับ มีหลักๆอยู่ประมาณ 5-6 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนที่ 1 จะต้องรู้เลขที่ก่อน บ้านหลังนี้สถานที่แห่งนี้เป็นเลขที่อะไร และ 2 ทำการดูฮวงจุ้ยภายนอก ซึ่ง ดูทิศทาง อย่างที่ผมเคยเรียนอยู่เสมอๆว่าฮวงจุ้ยเลขที่บ้านกำหนด 360 องศาเป็น 40 ช่วงช่วงละ 9 องศา บ้านอาคารสถานที่แห่งนี้หันหน้าทิศอะไร ด้านหลังทิศอะไร ข้างซ้ายข้างขวาไปทิศอะไร ดูทิศทางก่อน 2 ดูสิ่งปลูกสร้าง จะเป็นตึกอาคารถนนภูเขาเสาไฟฟ้า รอบบ้านซึ่งมีพลังในการบดบังแสงกระแสลม เราก็จะดูอันนี้มาเป็นองค์ประกอบข้อที่ 2 ข้อที่ 3 คือดูถนนหรือกรณีที่สถานที่แห่งนั้น ไม่มีถนนแต่มีแม่น้ำลำคลอง เราก็ดูแม่น้ำลำคลอง ซึ่งเป็นเส้นทางในการสัญจร ที่เลขที่จะดีขนาดไหนก็ตาม แต่เส้นทางสัญจรไม่ดี ความรุ่งเรืองของที่นั้นก็จะเกิดไม่ได้ และข้อสุดท้าย ในข้อสุดท้ายก็คือดูรูปทรงลักษณะบ้านอาคารและสถานที่นั้น อันนี้เรียกว่าเป็นการดูฮวงจุ้ยภายนอก ดูทำไมครับ ดูแล้วนำไปวิเคราะห์ประกอบกับเลขที่ เพื่อจะบอกได้ว่า บ้านอาคารสถานที่แห่งนี้เหมาะสมกับใคร ใครอยู่แล้วรุ่งใครอยู่แล้วรวย เหมาะสมกับอาชีพอะไรทำอะไรอยู่ในสถานที่แห่งนี้และประสบความสำเร็จ หลังจากนั้น ไปดูในข้อถัดไป ข้อที่ 1 รู้เลขที่ก่อนนะครับ ข้อที่ 2 ดูฮวงจุ้ยภายนอก ข้อที่ 3 คือการเข้าไปดูฮวงจุ้ยภายใน นั่นคือแสง สี รูปทรงเครื่องเรือนการจัดวาง และที่ว่างช่องทางเดิน ในข้อที่3เนี่ยครับ เราดูเพื่อที่จะทำการกำหนดจัดวางฮวงจุ้ยให้ส่งเสริมกับผู้อยู่อาศัย เรียกว่าฮวงจุ้ยภายในนั้นดูเพื่อแก้ดูเพื่อจัดวาง ส่วนฮวงจุ้ยภายนอกดูเพื่อรู้ เช่น กรณีที่บ้านเลขที่บวกรวมครั้งเดียวเท่ากับ 11 ผมหยิบยกตัวอย่างก็คือ 90/101 นำ9บวก0บวก1บวก0บวก1เท่ากับ 11 เราดูฮวงจุ้ยภายนอกไปแล้วเรารู้เลขที่แล้วว่า 90/101 เราไปดูฮวงจุ้ยภายใน บ้านหลังนี้ชอบแสงสว่างแสงสว่างที่จะส่งผลดีกับการอยู่อาศัยในบ้านเลขที่ 90/101 ก็คือแสงตะวันออก ก็กำหนดที่จุด 90 องศา มองว่าบ้านหลังนั้นรับแสงได้ไหมมีการเจาะแสงแสงภายในต้องสว่าง สีหลักในการจัดวางอยู่ในโทนสีแดงถัดสีแดงจะเป็นสีส้มสีเหลืองสีที่ออกสว่าง สีความหมายนี้หมายถึงสีของเครื่องเรือนส่วนสีผนังเนี่ย จะเป็นสีขาวสีไข่ไก่ก็ได้ สีเครื่องเรือนที่จะให้ความรู้สึกเจิดจ้าภายในบ้านหลังนั้นซึ่งผมเน้นย้ำเสมอว่าฮวงจุ้ยตามแนวทางผมต้องถูกหลักและถูกใจ เช่นกำหนดเครื่องเรือนว่าเป็นสีแดงสมาชิกทุกคนภายในบ้านต้องเห็นด้วย ถ้าสามีชอบภรรยาไม่ชอบสีนั้นก็จะไม่เกิดพลัง และสีที่ใช้ต้องเป็นสีที่สอดคล้องกับหลักในการดำเนินชีวิตถ้าใช้สีแดงจนแสบตาอยู่แล้วปวดหัวก็ไม่ใช่เช่นเดียวกัน ถูกหลักถูกทฤษฎี 60% ถูกใจ 40% สีจะต้องเป็นโทนสีแดง นะฮะรูปทรงเครื่องเรือนการจัดวางเน้นความเหลี่ยมความคมที่ไม่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ และช่องว่างเส้นทางเดินภายในบ้านต้องโปร่งอันนี้คือหลักในข้อที่3ที่จะต้องดู หลังจากนั้นครับ เราก็จะมาดูองค์ประกอบต่อ ก็คือในส่วนสำคัญของบ้านเนี่ยผมเรียนว่าบ้านก็เหมือนคน คนเราจะได้โอกาส คนเราจะประสบความสำเร็จจุดแรกคือใบหน้า ท่านจะไปค้าขาย ท่านจะไปทำธุรกิจใบหน้าท่านต้องจัดแต่งตกแต่งให้ดี คิ้วงอกไหมคิ้วงอกก็ถอนซะสินะฮะผมจัดทรงผมให้ดีให้สอดคล้องนะฮะผมเผ้าไม่ให้รุงรังแล้วก็ใบหน้าเติมรอยยิ้มเข้าไปนิดนึงเวลาพูดคุยกับลูกค้าลูกค้าพึงพอใจบวกคำพูดแล้วเข้าไป โอกาสก็เกิดขึ้นเวลาไปขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ฟังคำพูดดูจากใบหน้าของเราแล้ว ก็มีความเมตตาโอกาสก็เกิดขึ้น หน้าบ้านก็เช่นเดียวกันครับ หน้าบ้านจะส่งพลังให้เกิดโอกาสโดยหลักของฮวงจุ้ยที่บ้านเนี่ยครับถือการหันเข้าบ้านฝั่งขวา เป็นธาตุดินกับธาตุไฟ ฝั่งซ้ายเป็นธาตุน้ำกับธาตุลม ธาตุน้ำเนี่ยท่านอยู่ในที่น้ำไม่ใช่ธาตุน้ำน้ำท่านอยู่ในที่ใดก็ตามเมื่อท่านเทจากภาชนะจะไหลลงลมจะพัดไม่มีทิศทาง ส่วนไฟนะครับท่านอยู่ในที่ใดก็ตามท่านจุดไฟเปลวไฟจะพุ่งขึ้น และดินก็เช่นเดียวกันดินถือว่าเป็นสิ่งที่พุ่งขึ้นมาอย่างเช่นภูเขา ดังนั้นขวาคือไฟ กับดินซ้ายน้ำกับลมจากการหันหน้าเข้าบ้าน ถ้ามองเป็นเพศขวาเป็นผู้ชายซ้ายเป็นผู้หญิง บ้านเลขที่ 90/101 บวกรวมได้เท่ากับ 11 บ้านนี้มีพลังความขัดแย้งพลังของธาตุฝั่งซ้ายเนี่ยจะแรง ดังนั้นต้องลดพลังธาตุฝั่งซ้ายด้วยการจัดวางน้ำพุไว้ที่ฝั่งขวาน้ำพุถือว่าเป็นน้ำที่มีความขัดแย้งกับตัวเองคือน้ำเนี่ยเวลาเทแล้วไหลลงแต่เราทำให้น้ำพุ่งขึ้นดังนั้นน้ำมีความขัดแย้งกับตัวเองตั้งน้ำพุไว้ที่ฝั่งขวาไว้เป็นตำแหน่งธาตุไฟและเราต้องการให้บ้านหลังนี้ผู้ชายเป็นผู้นำและลดบทบาทผู้หญิงซึ่งเป็นดาวอาทิตย์เลขที่บ้านเมื่อบวกรวมกันเนี่ยตัวแรกเป็นผู้หญิงตัวหลังเป็นผู้ชายเมื่อผู้หญิงมีบทบาทลดลงไปผู้ชายมีบทบาทเด่นความขัดแย้งในบ้านหลังนี้จะลดลง การตั้งวางน้ำพุคือตั้งวางฝั่งขวาส่วนที่จะให้ผลลดความขัดแย้งหรือไม่ ต้องไปประกอบกับตำแหน่งประตูรั้วจุดกึ่งกลางประตูรั้วต้องทำมุมทะแยงกับตำแหน่งน้ำพุอันนี้เป็นรายละเอียดลึกที่ผมจะพูดในครั้งต่อไป แต่วิธีการจัดบ้านที่จะให้เกิดโอกาสท่านต้องมองที่หน้าบ้านก่อน นะฮะหน้าบ้านคือโอกาสและการจัดตกแต่งบ้านแต่ละที่ไม่ใช่ทุกเลขที่จะเป็นน้ำพุหมดไม่ใช่จะแตกต่างกัน เพราะพลังของบ้านหลังนั้นอยู่ขวาและอยู่ซ้ายถ้าอยู่ซ้ายเราก็ต้องไปจัดแต่งที่ตำแหน่งฝั่งซ้ายอยู่ขวาต้องไปจัดแต่งที่ตำแหน่งฝั่งขวา โอกาสจะเกิดขึ้น ลำดับถัดมาครับจากเลขที่บ้านจากฮวงจุ้ยภายนอกมาสู่ฮวงจุ้ยภายในแล้วก็มาถึงหน้าบ้าน ลำดับถัดมาคือห้องน้ำประเด็นนี้ผมพูดอยู่เสมอ เราอยู่อาศัยนะครับได้โอกาสแล้วเราได้แค่โอกาสแต่เงินมันไม่มาหรือเปล่า ห้องน้ำตามหลักของฮวงจุ้ยเลขที่บ้านจะทำหน้าที่กำจัด ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิตหรือในการดำเนินธุรกิจ และยังกำจัดหนี้สิน คือ ในการไปดูฮวงจุ้ยที่ใดก็ตามถ้าอยากรู้ว่าบ้านหลังนี้มีหนี้สินมากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็ดูที่ห้องน้ำ ห้องน้ำในประเด็นนี้คือห้องน้ำแรกหมายถึงท่านเดินจากหน้าบ้านแล้วไปเจอก่อน หรือห้องน้ำชั้นล่างห้องน้ำแรกหรือห้องน้ำชั้นล่างจะมีผลในการกำจัดหนี้สินและมีพลังในการกำจัดปัญหาอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นในการดำเนินชีวิต บ้านเลขที่ 90/101 ปัญหาสำคัญคือเรื่องของความขัดแย้ง ทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ต่างคนต่างร้อน โดยห้องน้ำเนี่ยครับเราจะเข้าห้องน้ำก็คือเราต้องการกำจัดส่วนเสียของร่างกายและเราต้องการชำระล้างฮวงจุ้ยของห้องน้ำจึงต้องเป็นลักษณะที่ตรงกันข้ามกัน บ้านหลังนี้ ชอบแสงสว่าง ชอบสีแดงแต่ห้องน้ำต้องไม่สว่างเกินไปเช่นเดียวกันว่าคำว่าไม่สว่างเกินไปคือ เมื่อท่านเข้าห้องน้ำปิดไฟปิดประตูนะฮะปิดไฟปิดประตู มืดตึ๊ดตื้อเลยอันนี้คือครบองค์ประกอบแต่ถ้ากลางวันท่านเข้าห้องน้ำปิดไฟปิดประตูปรากฏว่าแสงสว่างอยู่อันนี้ถือว่าห้องน้ำขาดพลังฮวงจุ้ยที่จะกำจัดหนี้สิน และสีที่ใช้ในห้องน้ำต้องเป็นโทนสีเขียว พื้นเนี่ยโดยทั่วไปผมมักจะพูดตรงนี้เสมอว่า พื้นควรจะเป็นสีขาวหรือสีดำ แล้วก็ผนังสีเขียว จัดตกแต่งเครื่องเรือนไม่ใช่ฮะจัดตกแต่งเครื่องประดับทุกอย่างเป็นสีเขียว พลังสีเขียวกับแสงที่ทึบที่ให้ทึบเนี่ย ต้องสอดคล้องกับหลักในการดำเนินชีวิต ไม่ใช่ทึบตรงงูเข้าไปอยู่มันก็ไม่ใช่ ถ้าท่านจัดห้องน้ำในลักษณะที่เน้นสีเขียวและแสงสว่างในธรรมชาติไม่มาก จะก่อเกิดพลังในการกำจัดหนี้สินและส่วนเสียในการดำเนินชีวิต หรือการดำเนินธุรกิจ หน้าบ้านคือโอกาส ห้องน้ำแรกหรือห้องน้ำชั้นล่าง คือการกำจัดหนี้สินและส่วนเสียในการดำเนินชีวิต มาถึงจุดสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือหลังบ้านครับ เวลาท่านได้เงินเนี่ยท่านได้โอกาสมาโอกาสนำเงินมา นำเงินไปจ่ายหนี้แล้ว เงินที่เหลือเอาไปไว้ไหน ก็ต้องไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดและลึกที่สุด ดังนั้นตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านหลังบ้านเนี่ยครับ คือจุดสำคัญที่สุด เราทำงานมาทำวันนี้กินวันนี้ทำมาใช้หนี้หมดไม่เหลือหรือเปล่า ท่านทำงานมาไม่โตเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นเนี่ยให้ท่านไปดูที่หลังบ้าน หลังบ้านจะมีพลังในเรื่องของเงินเก็บ การเติบโต บริวาร ลูกหลาน ถ้าทำงานงานเติบโตไม่มีบริวารก็ไปไม่ได้ ทำงานประสบความสำเร็จ แต่ปรากฏว่าลูกหลานมีปัญหามีปัญหาไปทำในสิ่งไม่ดี เราก็ไม่มีกระจิตกระใจในการที่จะทำงานนั้นต่อ ดังนั้นการจัดหลังบ้านเนี่ยครับอย่างที่ผมเรียนว่าจะต้องสอดคล้องกับพลังความหมายของเลขที่ บ้านเลขที่ 90/101 มีเลข 1 ข้างหน้าเลข 1 ข้างหลัง บ้านเลขที่บวกรวม 11 ข้างหลังต้องปิด นะปิดหมายความว่าถ้าท่านจะต่อครัวออกไปก็ต่อครัวออกไปเลยแต่ว่าต้องมีช่องรับแสง ถ้าไม่มีช่องรับแสงเงินเก็บท่านจะมีปัญหาเงินจะเก็บไม่ได้ทำวันนี้กินวันนี้ ลูกน้องบริวารไม่มีเช่นเดียวกัน บ้านเลขที่ 985 รวมเป็น 22 ข้างหลังต้องโปร่ง บ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยฮะโฮมออฟฟิศหรือแม้กระทั่งบ้านเดี่ยวหลายท่านพอไปเจอที่ข้างหลังปุ๊บไปต่อครัวปิดหมด แล้วก็ประสบปัญหาลูกดื้อบริวารไม่มีเงินมาชักหน้าไม่ถึงหลังไม่เงินไม่เหลือเก็บปัญหาสำคัญอยู่ที่หลังบ้านครับ นี่คือองค์ประกอบของฮวงจุ้ยอย่างที่ผมเรียนว่าองค์ประกอบที่ผมเรียนทั้งหมด 5-6 ข้อเนี่ยครับ สำคัญคือจะต้องสอดคล้องตามพลังความหมายของเลขที่บ้าน การจะแก้ฮวงจุ้ยให้ชีวิตของท่านดีหรือไม่ ท่านต้องวิเคราะห์พลังความหมายของเลขที่ก่อน แล้วออกแบบตกแต่งจัดวางบ้านอาคารสถานที่นั้นให้สอดคล้องตามพลังความหมายของเลขที่ ฮวงจุ้ยภายในสีแสงรูปทรงช่องว่างเส้นทางเดินต้องสอดคล้องตามพลังความหมายเลขที่ หน้าบ้านน้ำหนักซ้ายหรือขวาต้องจัดให้เกิดการเคลื่อนไหวในตำแหน่งนั้นเพื่อจะนำมาซึ่งโอกาสและความสำเร็จในการเริ่มต้นทำธุรกิจ ห้องน้ำต้องจัดออกแบบตกแต่งตรงกันข้ามกับชะตาบ้านตรงกันข้ามกับพลังความหมายของเลขที่บ้านเพื่อกำจัดหนี้สิน ช่วยป้องกันปัญหาอุปสรรคที่จะก่อเกิดในการดำเนินชีวิตคู่หรือในการดำเนินธุรกิจส่วนหลังบ้านเป็นความหมายของเงินเก็บโอกาสในการเติบโตในธุรกิจลูกหลานบริวาร นี่คือหลักของฮวงจุ้ยเลขที่บ้านครับ หากว่าท่านถูกใจอย่าลืมกดไลค์ครับ แล้วก็ถ้าคิดว่าใช่และเป็นประโยชน์แน่ๆก็กดแชร์รักกันไม่เปลี่ยนแปลงอย่าลืมกด Subscribe ขอความสุขความเจริญจงมาเกิดแก่ทุกท่านขอความร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงรอดพ้นอุบัติเหตุโพยภัยทั้งหลายทั้งปวง และสำหรับคลิปนี้ขอได้รับความขอบคุณจากผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพู ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายค่ำต้อง SomjateTsengkham ณ เวียงกำพู